หลังจากติดเนาะเราก็จะใช้ 20 10 10 สลับกับ 16 16 16 สูตรเสมอนะครับเพื่อความแข็งแรงของกิ่งก้านใบด้วยนะครับแล้วก็เพื่อเน้นให้ลูกเนี่ยมันขยายใหญ่แล้วก็ยืดช่อของมันด้วยครับลำไยต้นหนึ่งถ้าเฉลี่ยบำรุงดีๆก็น่าจะได้เป็น100 กิโลต่อต้นได้เลย
สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ พบกับพี่รุ่งในรายการเกษตรชั้นเซียน วันนี้เราอยู่กันที่สวนลำไยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับ แต่ก่อนที่จะไปพบกับเกษตรชั้นเซียน เรามาฟังข้อมูลดีๆ จากนักวิชาการกันก่อนครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เกวลินศรีจันทร์ค่ะ ภาควิชาปฐพีวิทยา คณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะสำหรับสวนลำไยนะคะที่จังหวัดลำพูนค่ะ มีสภาพดินเป็นร่วนปนทรายนะคะ ถือว่าเป็นกลุ่มดินเนื้อหยาบค่ะ ก็จะมีการระบายน้ำดีค่ะ แต่ข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือมีความอุดมสมบูรณ์หรือธาตุอาหารในดินค่อนข้างต่ำค่ะทำให้ต้องมีการเติมปุ๋ยอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากนักวิชาการด้วยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับเซียนลำไยกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ภู
สวัสดีครับพี่ลุง
พี่ภูปลูกลำไยมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
เข้ามาดูแลได้ประมาณปีที่2แล้วครับ
ที่นี่ปลูกลำไยพันธุ์อะไรครับ
ก็มีอีดอครับปกติถ้าส่วนใหญ่ครับ
จุดเด่นของลำไยพันธุ์อีดอคืออะไรหรอครับ
หวานกรอบเนื้อแน่น ลูกไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากครับกำลังพอดีคำ
ฟังแล้วน้ำลายไหลเลยครับพี่ภู แล้วเรื่องตัดแต่งกิ่งพี่ภูทำยังไงบ้างครับ
ถ้ามีอายุแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องทำสาวมันหน่อยครับก็คือตัดโคนแล้วก็ให้เขาแตกยอดใหม่ขึ้นมาครับผม
พี่ภูมีวิธีบำรุงหลังตัดแต่งกิ่งยังไงบ้างครับ
พอหลังจากตัดแต่งกิ่งก็จะเน้นสูตรตัวหน้าสูงนะครับอย่างเช่น20 10 10นะครับผมสับเปลี่ยนกับสูตรเสมอ16 16 16ได้ครับในการช่วงบำรุงต้นนะครับผม
ที่พี่ภูตัดช่อดอกเมื่อปีที่แล้วช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก่อนหน้านี้ครับเราเหมือนแบบไม่ค่อยได้ดูแลเนาะเวลาต้นไม้เนี่ยให้ลูกเกิดลูกมามันก็ต้องดึงดูดสารอาหารจากดินจากใบนี้ค่อนข้างเยอะครับประสิทธิภาพในการผลิตลูกเนี่ยก็อาจจะน้อยลงก็เลยตัดช่อดอกออกเพื่อเว้นไว้1ปีครับที่ในการบำรุงต้นมันก่อนครับ
พอเริ่มออกผลพี่ภูมีวิธีดูแลอย่างไงบ้างครับ
พอลูกมันเล็กๆอยู่เนี่ยก็ยังให้ตัวหน้าสูงอยู่ครับอย่าง20 10 10เพื่อว่าจะยืดช่อมันด้วยแล้วก็ให้ความแข็งแรงของลูกด้วยครับ
ระยะที่ยังไม่มีเมล็ดดำพี่ภูบำรุงอย่างไงบ้างครับ
หลังจากติดเนาะเราก็จะใช้ 20 10 10 สลับกับ 16 16 16 สูตรเสมอนะครับเพื่อความแข็งแรงของกิ่งก้านใบด้วยนะครับแล้วก็เพื่อเน้นให้ลูกเนี่ยมันขยายใหญ่แล้วก็ยืดช่อของมันด้วยครับ
พอใกล้เก็บเกี่ยวพี่ภูมีเคล็ดลับการดูแลอย่างไงบ้างครับ
พอเม็ดข้างในมันดำใช่ไหมครับก็จะเริ่มเปลี่ยนสูตรเป็น13 13 21ครับเน้นตัวท้ายค่อนข้างสูงหน่อย แล้วก็พอก่อนเก็บเกี่ยวสักประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนเนี่ยเราก็จะให้ปุ๋ยเขาเรียกว่าปุ๋ยหวาน ก็จะเป็นสูตร 0 0 60 ครับประมาณนี้
แล้วลำไยควรเก็บเกี่ยวตอนอายุเท่าไหร่หรอครับ
อายุลำไยก่อนออกดอกถึงเก็บเกี่ยวนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 เดือนครับ
ลำไยที่ขายได้ราคาดีมีลักษณะยังไงบ้างครับ
ผลใหญ่ผิวสวย รสชาติหวานกรอบก็ประมาณนี้ครับลำไยต้นหนึ่งถ้าเฉลี่ยบำรุงดีๆ ก็น่าจะได้เป็น 100 กิโลต่อต้นได้เลยครับ
แล้วข้อสำคัญของการปลูกลำไยมีอะไรบ้างครับ
หนึ่งว่าน่าจะเป็นเรื่องน้ำถ้าพอเนี่ยก็มีชัยไปกว่าครึ่งละ 2 ก็คือเรื่องพันธุ์นะครับ เรื่องพันธุ์ลำไยในพื้นที่เนี่ยดีที่สุดละ 3 เรื่องการจัดการเนาะการให้น้ำให้ปุ๋ย การตัดแต่งกิ่ง การดูโรคดูเรื่องแมลงเนี่ยครับผมแล้วก็การพ่นยาเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้
ในฐานะที่พี่ภูเปิดร้านขายปุ๋ยด้วย ถ้ามีคนอยากได้คำแนะนำเรื่องการใส่ปุ๋ย สามารถสอบถามได้ทางไหนบ้างครับ
ครับเข้าไปที่ร้านได้เลยครับ ชื่อร้านวีเกษตรนะครับ อยู่ตรงเยื้องๆโรงพยาบาลป่าซางนะครับข้ามเซเว่นนะครับผมก็ ที่นั่นก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่จะเป็นนักวิชาการโดยตรงเลยครับ มีความรู้เรื่องด้านโรคแมลงนะครับ ทฤษฎีการให้ปุ๋ยให้น้ำทั้งทางดินและทางใบนะมีปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลงนะถ่ายรูปหรือว่าตัดช่อนั้นเนี่ยเอามาให้ที่ร้านดูได้เลยครับผม
ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ภูมากๆเลยนะครับ ต่อจากนี้เราไปฟังสรุปจากนักวิชาการกันดีกว่า ว่าปุ๋ยแต่ละสูตรที่พี่ภูใช้ ช่วยให้ลำไยผลดก รสชาติหวานอร่อยได้อย่างไร ไปฟังกันเลยครับ
สำหรับสูตรปุ๋ยที่ทางสวนลำไยใช้อยู่แล้วนะคะ ถือว่าครบถ้วนค่ะ เพราะว่ามีการใช้ปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงร่วมกับสูตรเสมอค่ะ ก็จะเป็นการบำรุงต้นบำรุงใบให้แข็งแรงนะคะ ช่วงที่มีการติดผลค่ะ มีการใช้ตัวหลังสูงนะคะ ซึ่งก็ทำให้ผลลำไยเนี่ยมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ในช่วงที่มีการออกดอกของลำไยค่ะ อยากให้มีการเพิ่มเติมปุ๋ยแคลเซียมแล้วก็โบรอน เพราะว่าแคลเซียมจะเป็นกลุ่มธาตุรอง และโบรอนจะเป็นกลุ่มจุลธาตุที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผสมเกสรให้ดียิ่งขึ้นค่ะสำหรับการทำสาวต้นลำไยนะคะลำไยที่มีอายุเยอะขึ้นใบมากขึ้นค่ะ ฉีดปุ๋ยทางใบได้ประสิทธิภาพน้อยลง ก็จะมีการตัดแต่งกิ่งค่ะ ซึ่งการทำสาวลำไยเนี่ยจะเป็นการตัดแต่งกิ่งทั้งหมด สูงประมาณ 3-5 เมตรค่ะ เพื่อให้มีการแตกใบใหม่ แล้วก็ได้ใบที่มีประสิทธิภาพในการสร้างอาหารดีขึ้นนะคะ
ขอบคุณข้อมูลดีๆจากนักวิชาการอีกครั้งนะครับ ตอนต่อไปเราจะพาไปเจอเซียนเกษตรท่านใด อย่าลืมติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube และ Facebook รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณของเราเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆสำหรับเกษตรกร วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ